มาตรการต่างๆที่เคยใช้อยู่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ เข้าสู่เดือนที่ 9 แล้วยังคงต้องใช้ต่อไปจนถึงสิ้นปีโดยเฉพาะยิ่งการห้ามไม่ให้ประชาชนชาวออสเตรเลียที่เราพูดกันติดปากว่าชาวออสซี่เดินทางออกนอกประเทศนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
จนในที่สุดเนี่ยนะครับสถานการณ์ของประเทศออสเตรเลียซึ่งทำท่าทำทางว่าจะดีอย่างมากๆในช่วงก่อนนี้ที่ผ่านมาแต่ในที่สุดเนี่ยนะครับมาตรการต่างๆที่เคยใช้อยู่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ เข้าสู่เดือนที่ 9 แล้วยังคงต้องใช้ต่อไปจนถึงสิ้นปีโดยเฉพาะยิ่งการห้ามไม่ให้ประชาชนชาวออสเตรเลียที่เราพูดกันติดปากว่าชาวออสซี่เดินทางออกนอกประเทศนะครับ มาตรการพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลในส่วนของประเทศที่อยู่ในภูมิภาคที่เรียกว่าโอเชียเนียซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะมักหมายถึงนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขายังไม่มั่นใจกับสถานการณ์ของการระบาดโควิดว่าจะหยุดลง หรือต่อให้มีลักษณะของการเจอวัคซีนเกิดขึ้น ด้วยความที่ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ตรงนี้ดังนั้นแล้วมาตรการอะไรที่มีการปิดป้องกันไม่ให้มีการรับเชื้อจากต่างประเทศดูจะเป็นมาตรการที่ถูกนำมาพิจารณาในระดับต้นๆทั้งสิ้นครับ มาตรการอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดและง่ายที่สุดและเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็คือการปิดบ้านปิดเมืองในลักษณะที่แบบว่าไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศแต่ภายในยังคงมีเศรษฐกิจที่ผ่อนคลายและดำเนินกิจกรรมหรือว่ากิจการทางเศรษฐกิจต่อไปได้ ออสเตรเลียเลือกที่จะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยการเจอระบาดพีครอบแรกๆคุมได้จนกระทั่งถึงขั้นออกมาตรการที่เรียกกันว่า travel corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศเพื่อต้องการเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่างนิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเราก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไม่แสดงอาการหรือมีการเล็ดลอดของการติดเชื้อจากต่างประเทศเข้าไปก็ทำให้ในขณะนี้ออสเตรเลียก็ปวดหัวกับเรื่องของการเพิ่มสูงขึ้นของการติดเชื้อในประเทศโดยเฉพาะในรัฐวิกตอเรีย จนกระทั่งในขณะนี้ออสเตรเลียมีการปิดพรมแดนระหว่างรัฐกันอยู่ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลียก็เลยตัดสินใจครับว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่ยังคงเห็นสถานการณ์เปราะบางและสุ่มเสี่ยงในการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศจากการรับเชื้อจากนอกประเทศหรือในขณะนี้ภายในประเทศก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าคนติดเชื้อและไม่แสดงอาการตอนนี้แฝงอยู่ทั้งหมดกี่คน แต่ทางที่ดีที่สุดในการปิดเอาไว้เลยก็คือไม่ให้ประชาชนของตัวเองนั้นไปเสี่ยงต่อการรับเชื้อจากนอกประเทศหรือคนจากนอกประเทศนั้นเดินทางเข้ามาปล่อยเชื้อในประเทศ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขออสเตรเลียก็เลยประกาศตัดสินใจต่ออายุมาตรการห้ามประชาชนชาวออสเตรเลียทุกคนออกนอกประเทศซึ่งมาตรการนี้ก็ได้รับการเห็นชอบนะครับโดยจะต่ออายุไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะฮะก็อีกประมาณร่วมเกือบ4 เดือนด้วยกันนะครับ หน่วยงานสำคัญเนี่ยนะครับที่เขาตัดสินใจใช้มาตรการตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาก็พูดถึงในแง่ของและประชาชนคนอื่นล่ะคนอื่นหมายความว่าเป็นประชาชนที่มีสัญชาติประเทศอื่นๆหรือว่าเรือขนส่งสินค้าและเรือประเภทอื่นๆเช่นเรือสำราญเรือโบ๊ทอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่แรงงานที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมของประเทศออสเตรเลียนะฮะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐบาลเนี่ยนะครับทั้ง4กลุ่มนี้จะไม่รวมอยู่ในมาตรการที่เขาประกาศต่ออายุในครั้งนี้ สาเหตุในการต่ออายุอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะแต่ว่ามันมีอยู่คณะกรรมการชุดหนึ่งของออสเตรเลียนะฮะน่าสนใจฮะคณะกรรมการป้องกันด้านสาธารณสุขแห่งออสเตรเลีย นะเขาให้เหตุผลหนึ่งนะฮะ ซึ่งฟังดูแล้วถือว่าใช่เลยเหมือนกันเขาบอกว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทั้งต่างประเทศและในออสเตรเลียตอนนี้เนี่ยมันยังคงทำให้เกิดช่องว่างและทำให้เกิดความเสี่ยงด้านสาธารณสุขที่ไม่สามารถจะยอมรับได้โอ้โห unacceptable นะฮะดังนั้นการขยายมาตรการนี้จึงถือว่ามีผลสำคัญในการที่จะปิดความเสี่ยงหรือพยายามลดความเสี่ยงตรงนั้นที่ไม่สามารถยอมรับได้เนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ การปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยนะครับ โดยไม่ให้คนออสเตรเลียออกนอกประเทศ แต่กิจกรรมและกิจการเศรษฐกิจยังหมุนเวียนและทำต่อไปได้ เวลาปกติเราบอกปิดเมืองในช่วงก่อนหน้านี้หมายความว่าปิดทุกอย่างเลยนะครับปิดเมืองคือไม่ให้คนต่างประเทศเข้าแล้วก็ปิดกิจกรรมกิจการเศรษฐกิจทั้งหมดในประเทศฟรีซแช่แป้งแช่แข็งหมดเลยและตัวเองอยู่ที่บ้านแต่นาทีนี้ไม่ใช่คือมันยังเดินได้อยู่นะฮะ รัฐบาลออสเตรเลียก็ หลังจากที่พิจารณาจากข้อเสนอตรงนี้แล้วก็ประกาศออกมาว่าให้ต่ออายุได้เนี่ยเขาก็เชื่อไงครับว่า มันยังเคลื่อนที่ระบบเศรษฐกิจภายในประเทศได้แม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาข้อจำกัดอยู่บางรัฐที่จำเป็นต้องปิดพรมแดนอยู่อย่างเช่นรัฐวิกตอเรียซึ่งปิดพรมแดนกับรัฐที่อยู่รอบนอกโดยเฉพาะเมลเบิร์นถือว่าเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจตอนนี้ก็ยังเจอมาตรการในการปิดพรมแดนอยู่เนี่ย เหตุผลเพราะเขามองไปตรงไหนทราบไหมฮะเขามองไปตรงที่ว่าประชาชนชาวออสเตรเลียที่ในแต่ละปีเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไม่ว่าจะไปเจรจาการค้าไปเที่ยวเป็นครอบครัวหรือไปเที่ยวส่วนตัวนะฮะหรือว่าไปส่งลูกไปเรียนไปศึกษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปีปีหนึ่งจะมีคนชาวออสเตรเลียใช้เงินในต่างประเทศประมาณ 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นถ้าเป็นเม็ดเงินก็แสดงว่าคนออสเตรเลียเนี่ยบินออกนอกประเทศไปปีหนึ่งใช้เงินกันเนี่ยปีหนึ่ง 2.1 ล้านล้านบาท มันการที่ไม่ให้คนชาวออสเตรเลียออกนอกประเทศจากมาตรการนี้จนถึง 17 ธันวาคมก็เท่ากับว่าเป็นการทำให้คนออสเตรเลียนี่นะครับอยู่ในประเทศและหันมาใช้เงินในประเทศดีกว่า ตอนนี้ทุกประเทศจะเป็นคอนเซปต์อย่างนี้หมดครับ นะ ให้คนในประเทศหันกลับมาใช้เงินในประเทศดีกว่านะครับ จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าจะให้คนออสเตรเลียซึ่งปีหนึ่งใช้เงินในต่างประเทศถึง 2.1 ล้านล้านบาทหันกลับมาใช้ตรงนี้ถามว่ามันอาจจะเป็นการ แก้ปัญหาหลายๆอย่างก็เป็นไปได้ 1. ขณะนี้สถานการณ์ของเศรษฐกิจออสเตรเลียเกิดอะไรทราบไหมฮะ การขยายตัวหรือ GDP ของเศรษฐกิจออสเตรเลียขณะนี้ตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบ 60 ปีหรือสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่เพิ่งประกาศไปเมื่อประมาณกลางสัปดาห์นี้เอง และที่สำคัญอีกสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจออสเตรเลียก็คือออสเตรเลียขณะนี้เจอภาวะถดถอยเป็นครั้งแรกในรอบ 29-30 ปี เพราะฉะนั้นการคาดหวังให้คนที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะเป็นสัญชาติออสเตรเลียนั้นใช้เงินภายในประเทศกับ 2.1 ล้านล้านบาทต่อปีเนี่ย ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดกระตุ้นกำลังซื้อขับเคลื่อนปลดล็อกและผ่อนคลายภาวะที่กำลังถดถอยตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ24 ชั่วโมงที่ผ่านมาออสเตรเลียตอนนี้ก็มีจำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ย126 คนนะครับทำให้จำนวนสะสมของออสเตรเลียขณะนี้อยู่ที่ 26,049 รายและเป็นอันดับที่ 70 ของโลกส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตในออสเตรเลียก็ยังมีอยู่ต่อนะครับ1วันผ่านมาออสเตรเลียตายไป 15 คนนะครับมีรวมเสียชีวิตสะสมเป็น 678 รายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวออสเตรเลียก็คงจะไม่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้จนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ